สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม SicarioLion กับในเกม Dying Light ภาคที่หนึ่ง เรามาดูกันซิว่าเคนจะเอาชีวิตรอดจากเมืองที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ได้ยังไง ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่า ฝูงโบซักต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ฝูงซอมบี้ของโบซักเป็นชุดการทดลองที่มีความยากขึ้นเรื่อยๆ คุณมีโอกาสสามครั้งต่อการวิ่งเพื่อดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ทั้งหมดเป็นการจับเวลาและเวลารวมของคุณจะถูกบันทึกไว้ในกระดานผู้นำ พยายามทำเวลาของคุณให้สมบูรณ์เพื่อรับรางวัลสิทธิพิเศษในเกมหลัก มันไม่ให้เราไปเมืองใหม่ เราจะไปเมืองใหม่แล้วมันขอทดสอบความสามารถเราว่าเราสามารถไปเมืองใหม่ได้ไหม เจ็ดเค เรามาอยู่ไหนเนี่ย
Ah, the patient wakes.
โอ้ไอ้คนไข้ตื่นแล้ว
He seems to have a problem with his leg.
เขาดูเหมือน จะมีปัญหากับเขาของเขา
Yes, take a good look.
ใช่ ดูสิ
Isn't it a thing of beauty?
มันดูสวยงามมากเลยจริงไหม
Don't touch it, or the bomb on your ankle will rip you to shreds.
อย่าแตะ ต้องมันสิไม่งั้นมันระเบิดข้อเท้าแกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ แน่
That's right. We're always watching you.
ใช่แล้วเรา จับตาแกอยู่ทุกฝีก้าว
You're in our game now, the game of life and death.
แกเป็นตัวในเกม ของเรา เกมแห่งความตาย
Rules are simple.
กติกาง่ายๆแกต้องชนะไม่นั้นแกตาย
Win or you die. Stand up.
ลุกขึ้น
You best do as we say,
แกทำตามที่เราบอกจะดีกว่า
or
หรือ
kaboom!
บูม ฮ่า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  อะไรวะเนี่ย
Now, let the game begin.
บัดนี้นั้นเรามาเริ่มกันเลย นี่เรามาอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าเราออกประตูนี้ไป เราก็จะไปเมืองใหม่ทันทีใน sector ศูนย์ แต่แม่มันท้าทายเราใช่ไหม มันท้าทายเราเราต้องลุยเลยครับ เลยปิดแล้ว สนามกีฬาฮาราน จะเริ่มต้นภายใน สาม สอง หนึ่ง เราไปลุยกันเลยดีกว่า
Hear that? The bomb on your ankle just activated. Let's see if you can get to the van in time to disarm it.
ได้ยิน อะไรไหม ระเบิดของ เท้าแกเพิ่งถูกใช้งาน ลองดูซิว่าแกสามารถไปถึงรถตู้เพื่อปลดระเบิดนั้นได้ไหม อ้าวท้าทายกูเกินไปแล้ว กูมันคือนักวิ่งนะเว้ย กูมันคือนักวิ่งนะเว้ย ท้าทายกูเกินไปแล้ว รถตู้มึงอยู่ไหน รถตู้มึงอยู่นี่เหรอ นี่กูปลดให้มาเป็นไง
Go and take your prize.
บททดสอบสำเร็จเอารางวัล
I suppose you've earned it.
ของแกไปฉันยอมรับว่าแกสมควรได้รับรางวัล โธ่เฮ้ยกูนักวิ่งนะเว้ย มามีด มีด มีด
It's time we turned up the heat.
ถึง เวลาที่ต้องความความร้อนแรงกันแล้วฆ่าพวกมันซะหรือเตรียมตัวระเบิดพวกไปชิ้นๆอะไรวะมันให้กูฆ่าใคร
Kill them or the bomb explodes.
มันให้กูฆ่าใคร มันให้กูฆ่าใครมา ตัวแรกมาก็หัวหลุดไปสิครับ ตัวที่สามตายไปซะ บททดสอบสำเร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขวาใคร ขวาใครขวาหลัง
You didn't think the game was over, did you?
แกคงไม่คิดว่า เกมจะจบลงแล้วนะ
We're just getting started.
เราเพิ่งเริ่มต้นกับแกเอง ไอ้นี่มันโรคจิตเหรอวะ มึงมีปัญหาอะไรกับกูวะมึงมีปัญหาอะไรกับกูปะวะ ฮะ มึงมีปัญหาอะไรกับกูปะวะ สไลด์ไปอยู่ข้างหลังสไลด์หัว double kill ไป สไลด์สไลด์อยู่ข้างหลังสไลด์สับหัวไปสับหัว สับหัวไปหนึ่งทีเขาเรียกการสไลด์และสับ สไลด์และสับสไลด์และสับโยกโยกและสับ โยกและสับ
Time is running out. You don't stand a chance.
โยกและสับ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  หมดยังหมดยังหมดยัง หมดแล้วไปปลดระเบิดไปปลดระเบิด ไปเคน ง้าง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  double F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  ทุบไป เอาดิเอาดิมา กูทันนะเว้ย กูทันนะเว้ยกูไม่ใช่หมูให้มึงเชือดง่ายๆนะเว้ย
Impressive. We might have misjudged you.
โอ้น่า ทึ่งมากเราดูแกผิด ไปทีนี้ก็คว้ารางวัลของ
Now hurry and grab your prize before it disappears.
แกเสียไปก่อนที่มันจะหายไป มาให้กูทำอะไรวะ ให้กูทำอะไรวะ ฆ่าตัวซิงหนีทั้งหมดในเวลารางวัลของคุณทดสอบไปได้เฮ้ย ฆ่าก่อนหนึ่งตัว อีกตัวไปไหนอีกตัวไปไหน ตัวสองตัว สองตัวแล้วสองตัวแล้วสองตัวแล้วตัวไปไหนหาก่อนหาก่อนอีกสองตัว อีกสองตัว ตัวนี้เหรอ นี่ไง เหล็กตัวเหล็กตัวเหล็กตัวนู่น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  เราไม่มีสลิงนะเรามีสลิง นะเรียบร้อย
This is no game for the weak or the sluggish.
เอ้ยโดนนี่เอาดิมาโธ่จะซิ่งหนีสู้กูได้ไงวะ
Bravo!
เจ
You showed promise,
แกดูมีแววแต่ ฉันยังบอกไม่หมด
but I'm not done yet.
บอกอะไรกูไม่หมดมึงบอกอะไรกูไม่หมดวะเอาไอ้เหี้ยอะไรอีกเนี่ยให้กูไปปลดระเบิดไอชิบหายไอชิบหายไอชิบหายเฮ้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 ยสับหัวหลุดไปก่อนอ่ามาดิเม็ดนี้ก่อน
Four boxes remain, but only three contain switches. Have some room. You want your freedom back,
ยังเหลืออีกสี่กล่องที่แกต้องใช้มันอ้าว
do you? Fight for it.
มันยังไม่จบง่ายๆเหรอมันยังไม่จบง่ายๆเหรอไปไปหนีก่อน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 เราไม่มีเวลามาสู้กับมันเราต้องไปปาระเบิดนะสไลด์ไปสไลด์ไปเคสเจอแล้วหนึ่งลูกนี่ไงทางออกมันง้าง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 เร็ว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 ทุบไปหนึ่งทุบไปหนึ่งกล่องคุณไงอยู่ด้านนู้นอีกหนึ่งกล่องง้างง้างง้าง
Fight, fight. It'll take more effort than that.
ทุบไปอีกหนึ่งกล่องทุบ ไป
Or would you rather just give up?
ใครจะอยากยอมแพ้กูวะกูไม่ยอมแพ้มึงหรอกกูรู้กล่องนั้นมึงหลอกกูกูรู้กูรู้มึงหลอกกูมันต้องอยู่กล่องนี้นี่ไงกูว่าแล้ว
Look at that. You pulled it off.
แกทำสำเร็จ แต่แกจะวิ่งต่อไปมันเป็นทางรอด
Well then, keep running. It's the only way to survive.
เดียวของแก ให้กูไปไหนอีกอะให้กูไปไหนอีกอะให้กูไปไหนอีกอะในไงขีดสีเหลืองเจอแล้วขีดสีแดงเจอแล้วเราต้องไปสีเขียวต้องไปตามสีมันใช่ไหมนั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยเกือบตกห่าเอ้ยเกือบตกกระโดดพลาดเดี๋ยวผมว่าจะพากไม่ค่อยมันนะกำลังใช้สมาธิอยู่โอ้อยู่นู่นเลยเหรอไปไปไปเร็ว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 มาอือหือให้กูไปนู่นต่อยชิบหายโอ้โหมันเห็นกูเป็นนักวิ่งไงวะ กูก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะเว้ย ฮ่าชิบหาย เอ้ยลงไม่ลงเออ บททดสอบสำเร็จ
Not bad.
ไม่เร็วไม่
Not bad at all.
เร็วแกต้องมีอีก
But you have so much more shit to wade through.
มาก หาให้เจอแล้วทำลายมัน
Seek and destroy.
เชียอะไรเนี่ย มีซอมบี้ด้วย มีซอมบี้อยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะสับ สับถังแก๊สไปก่อนเออ ตรงนี้มีเมดคิดเว้ย เฮ้ยโอ้โหมีพี่ยักษ์มีพี่ยักษ์ โอ้ยโดนเข้าไปหนึ่งทีแล้วกู ฮิว ก่อนฮิวก่อน
We'd have to impose a time limit, didn't you?
ฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน เฮ้ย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  หยุดหยุดก็หยุดก็ฟันดิ หยุดก็ฟันดิครับ หยุดก็หยุดก็ฟันดิครับ มามา เฮ้ยตรงนี้มีถังรอพี่ยักษ์มาก่อน โดนเข้าไปแล้ว ล้มไหมล้มไหมไม่ล้มว่ะ ไม่ล้มว่ะ เฮ้ยตรงนี้มีถังตรงนี้มีถัง ตรง เฮ้ยกูโดนระเบิดด้วย ไอสัตว์เอ้ย จะฆ่าพี่ยักษ์ยังไงวะ ฆ่าพี่ยักษ์ไม่ได้สักทีเนี่ย เสียงโทรศัพท์มาอีกแล้ว อืม ยักษ์แม่งพี่ยักษ์แม่งเปิดก่อน พี่ยักษ์แม่งเปิดก่อน มาออกมาพี่ ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ตูมตามไป
We'd have to impose a time limit, didn't you?
มา โอ้ยโดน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  โดนโดนโดน เราจะทำไงได้วะเนี่ยอีกยี่สิบวิยี่สิบวิ สิบสองวิ ตายตายตายข้อเตะกูระเบิดอีกแล้ว มันไม่ผ่านวิยากจริงๆนะเนี่ย ฮ่า ไป sector ศูนย์กันดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่รู้จะฆ่าพี่ยักษ์ยังไงลำบากจริงๆ สองตัวไม่ไหว อุปกรณ์เราก็ไม่มี ขอบคุณมากสำหรับการรับชมและการติดตาม วันนี้ผม SicarioLion ขอจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันไหนเราเก่งเราจะมาเล่นให้ดูใหม่ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมและติดตาม ใครที่ชอบกดไลค์ ใครที่ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวจากไปก่อน บ๊ายบาย